สวัสดีครับพบกันหนึ่ง MG เมกาชัยพฤกษ์ครับวันนี้นะครับหนึ่งมาแนะนำนะครับรถใหม่ล่าสุดครับของเรานะครับนั่นคือ MG S5 นะครับปัจจุบันต้องบอกว่ามีอยู่ 3 รุ่นนะครับก็คือรุ่น D+ นะครับแล้วก็รุ่นใหม่ล่าสุดของเราครับก็คืออยู่ที่ข้างๆหนึ่งนะครับนั่นคือ X Plus แล้วก็ V Plus นะครับสำหรับราคาจำหน่ายปัจจุบันนะครับจะอยู่ที่ X Plus นะครับ 789,900 บาทครับและรุ่น V Plus นะครับจะอยู่ที่ 900,000 กับ 9,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับความแตกต่างกันนะครับในส่วนของภายนอกต้องบอกว่าเหมือนเดิมทุกประการครับลูกค้าสามารถไปย้อนดูในเรื่องของคลิปเก่าๆของหนึ่งได้เลยครับผมสำหรับความแตกต่างสำคัญจะอยู่ที่ภายในครับเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวหนึ่งพาไปชมกันครับไปเลยครับ มาเริ่มกันจากภายในนะครับเริ่มจากเบาะนั่งก่อนเลยครับเบาะตัวนี้นะครับต้องบอกว่ามีระบบเป่าลมนะครับทำให้ตัวรถนะครับเวลาลูกค้านั่งนะครับจะรู้สึกเย็นขึ้นมาได้เลยนะครับผมและนอกจากนั้นนะครับจอกลางนะครับมีขนาดใหญ่ขึ้นครับตัวนี้ขนาดใหญ่ถึง 15.8 นิ้วครับทำให้รองรับการมองนะครับไม่ว่าจะเป็นรองรับแอปพลิเคชัน YouTube TikTok แล้วก็ Spotify นะครับลูกค้าสามารถเปิดดูตรงนี้ได้เลยนะครับจะเป็นแอปมาตรฐานจากโรงงานครับและในส่วนของพวก Wireless Charge นะครับผมตัวคอนโซลกลางจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ Wireless Charge จะขยับขึ้นมาอยู่บริเวณด้านหน้านะครับมาพร้อมกับปุ่มเปิดปิดแอร์แล้วก็ไฟฉุกเฉินแล้วก็รวมถึงระบบไล่ฝ้านะครับตัวนี้ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับผมรวมถึงตัวที่วางพนักแขนขนาดใหญ่นะครับสามารถใส่ที่วางแก้วได้ถึง2ใบนะครับผมนั่นคือจุดแตกต่างสำคัญนะครับและอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับคือระบบคันเกียร์ครับคันเกียร์จะถูกเอามาไว้ที่คอพวงมาลัยนะครับทำให้การเปลี่ยนเกียร์ง่ายขึ้นนะครับผมตัวนี้ต้องบอกว่าเด่นมากๆเลยครับผม สำหรับแคมเปญพิเศษในเดือนนะครับผมลูกค้าสามารถเลือกรับได้เลยครับว่าจะเป็นอัตราดอกเบี้ยนะครับตอนนี้ต่ำสุดอยู่ที่ 1.79% ครับหรือว่าดาวเริ่มต้นเพียงแค่ 5% เท่านั้นเองนะครับผมท่านใดสนใจนะครับ MG S5 นะครับสามารถติดต่อหาหนึ่งได้เลยครับเบอร์โทร 10896659998 ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ